นาเสวยนวางอาทิตย์ ก็พยากรณ์ว่า มิได้สร้างกุศลกรรมมาก่อน นวางอาทิตย์นั้นเป็นนวางบาปเคราะห์ ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนทำมาหากิน ในทางสุจริตรักเกียรติชีวิต เป็นไปตามลักษณะปานกลาง ถ้าลัคนาเกาะนวางจันทร์นั้นลัคนาเกาะนวางจันทร์จะดีบ้างร้ายบ้าง เจริญตามสกุลวง ถ้าหาก ถ้า หาสกุลวงไม่ได้ก็จะเป็นไปตามบุญสมภาร เอาความดีที่ได้สร้างมาสะสมมาในอดีตชาติมาช่วย เหมาะแก่การเป็นครูบาอาจารย์ ลัคนาเกาะนวางคารนั้นมีจิตใจกล้าหาญชอบฆ่าสัตว์เป็นนักสู้นักมวยนักดาบ มือปืนเป็นพรานนกพรานเนื้อพรานปลาชาวประมงเพชฌฆาตดุเฉียบขาด ทั้งการตัดสินใจและการปฏิบัติ พระลัคนาเกาะนวางพุธนั้นเก่งในการพูดการปาฐกถาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักพูด เป็น ทูต มีสำนวนโวหารดีเก่งในการติดต่อเจรจาเป็นนักเทศเหมาะแก่การรับราชการ พระลัคนาเกาะนวางพุธนั้นเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปกครองพนักงานปกครองเป็นแม่ทัพ ผู้ปกครองข้าราชการหรือธุรการธุรกิจ ทุกสาขา ฉลาดในการทำสงครามในการต่อสู้ที่ได้เปรียบศัตรู พร้อมที่จะปกครองอนุเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่นทุกกรณี เป็นนักวิชาการศาสตราจารย์ พระลัคนาเกาะนวังสุขนั้นเป็นนายแพทย์สัตวแพทย์ทำการแพทย์การรักษาพยาบาลโหราศาสตร์เกษตรศาสตร์การค้าการช่าง กสิกรรมทันตแพทย์ ถ้าลัคนาเกาะนวังเสาหรือราหูนั้นมีใจเป็นนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ชอบ การเล่นเต้นรำการแสดงเป็นนักดื่ม นักการพนันชอบยิงนกตกปลาชอบฆ่าสัตว์ ทำกิจการที่ นักเลงทั้งหลายพึงจะกระทำต่อไปเรามาดูตนุลักษณ์